วัฏจักรในโลกมันก็คือตายเหมือนกันเกิดแก่เจ็บตายเพียงแต่ว่าก่อนตายแต่ละคนน่ะ ต้องมีหน้าที่อะไร แล้วไปทำอะไร ร่างกายเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยที่เป็นแบบสัมผัสได้เนี่ยก็คือร่างกายของมนุษย์ที่มองด้วยตาเปล่าแต่ไอตัวขับเคลื่อนที่มันเป็นพลังงานเนี่ยถ้าไม่มีมันน่ะก็คือตาย
ที่เรากำลังกระทำกันอยู่เนี่ยเราถึงไปตามพลังงานลิขิต
คนรักกันคู่กันนะเวลาคนหนึ่งตายอีกคนหนึ่งอ่ะอีกไม่นานก็ตาย
พลังงานมนุษย์ต่างดาวเนี่ยเขาบอกว่าเป็นตัวเลขหมดแล้วก็เป็นเลขฐานสอง
จะเรียกเป็นไฟฟ้าหรือว่าเป็นประจุ
อืม
สุดท้ายก็ได้มันชัตดาวน์เลยฟึบที่ผมเห็นนะแม่งปล่อยทิ้งฟึบ ไปเลย
เฮ้ย กูว่างานนี้กูมีเจ็บแน่เลย <laughs> ถูกป่ะ
พระขุนแผนแสนรัก มหาฤกษ์จันทร์ซ้อนจันทร์สุดยอดพระขุนแผนเมตตามหาเสน่ห์โชคลาภค้าขายที่จัดสร้างในฤกษ์มหามงคลในรอบกว่าหนึ่งร้อยปีโดยพระขุนแผนรุ่นนี้จัดสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในมหาฤกษ์มงคลจันทร์ซ้อนจันทร์ที่เป็นฤกษ์ที่ให้คุณทางเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์หรือด้านการค้าการขายนอกจากนี้พระขุนแผนรุ่นนี้ยังได้รวบรวมมวลสารล้ำค่าต่างๆมากมายที่สำคัญตะกรุดทุกดอกที่นำมาฝังในพระขุนแผนแสนรักรุ่นนี้ยังใช้กรรมวิธีการจานมือแบบโบราณคือจะต้องนำมาลงอักขระเลขยันต์ทีละดอกทีละตัวเรียกสูตรเรียกนามแบบดั้งเดิมและที่สำคัญได้ลงยันณอกแตกลงไปในตะกรุดที่นำมาฝังในพระขุนแผนรุ่นนี้ซึ่งยันณอกแตกนั้นจะมีพุทธคุณด้านเมตตาอย่างแรงกล้ามักไม่ค่อยมีใครสร้างเท่าไหร่นักเพราะพุทธคุณร้อนแรงเข้มขลังประดุจช้างรักงาปลารักน้ำเลยทีเดียวโดยเชื่อว่าเมื่อมีแต่คนรักแล้วจะทำอะไรก็สำเร็จได้โดยง่ายและยังมีมวลสารผงพรายกุมารของหลวงปู่ทิมแห่งวัดละหารไร่ที่จะคอยให้โชคลาภแก่ผู้ที่มีไว้บูชาอีกด้วยนอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีปลุกเสกเดี่ยวอย่างเข้มขลังโดยพระเกจิอีกมากกว่า สิบเอ็ด วาระได้แก่หลวงปู่แสนแห่งวัดบ้านหนองจิกหลวงปู่ศิลป์วัดละหารไร่ศิษย์พุทธาคมของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่หลวงปู่เร็ววัดหนองโนหลวงพี่เลี้ยงวัดจอมเกตหลวงปู่ฮกวัดมาบลำบิดหลวงพ่อคำนวณวัดแก้วเจริญหลวงพ่อใจวัดพระยาญาติพระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่หลวงพ่อแสวงวัดลาดประดุกและหลวงพ่อรักวัดสุทธาวาสวิปัสสนาพระขุนแผนรุ่นนี้จึงถือเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีมวลสารล้ำค่ากรรมวิธีจัดสร้างที่พิถีพิถันและการปลุกเสกที่เข้มขลังกว่า สิบเอ็ด วาระสนใจบูชาได้ที่คงกระพันสโตหรือ ไลน์ แอท เอส ห้าเก้าห้าเก้า
วันนี้เราคุยกันเนี่ยก็มีเรื่องของมุมมองการใช้ชีวิตเรื่องของแนวคิดเรื่องของความเชื่อของทั้งเล็กและใหญ่นะฮะซึ่งก็บอก เอฟ ซี บอกทุกคนนะว่าเราก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะเพราะฉะนั้นก็นำมาแชร์กันพวกเราก็ได้ยินได้ฟังเรื่องเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีนะเพราะปกติก็จะไม่ค่อยได้พูดที่ไหนอย่างละเอียดนะครับเดี๋ยวเราอาจจะมาพูดคุยเรื่องราวที่เรียกว่าเสียสละทำงานกู้ภัยอะไรต่างๆนะฮะ
ถ้าเกิดว่าจะเป็นเพจสาธารณกุศลเนี่ยก็คือใช้คำว่าฝันดีฝันเด่นใจใจคนไทยไม่ทิ้งกัน
ครับ
เป็นหน้าเพจที่เราจะเสนอในเรื่องของการเตือนภัยต่างๆว่าเหตุที่เกิดขึ้นไฟไหม้น้ำท่วมหรือเกิดภัยที่เกี่ยวกับมนุษย์นะครับหลายๆอย่างก็พยายามจะอัปเดตตลอดเวลาเพราะว่าให้เป็นวิทยาทานแล้วก็ให้เป็นเรื่องราวที่ว่าเอ๊ะเมื่อเกิดขึ้นกับเราเราจะทำยังไงเราจะหลีกหนีหรือว่าเราจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ยังไงบ้างนะครับก็คือจะเป็นเพจส่วนรวม
แต่ไม่ได้เป็นลักษณะของวิชาการมันก็เหมือนเพื่อนกับเพื่อนที่สื่อสารกันในยามที่มันเกิดวิกฤตหรือว่าในยามที่เกิดอะไรขึ้นก็ตาม
สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยเรื่องของกู้ภัยเรื่องอะไรเนี่ยทำไมเราต้องเสียสละ
ก็บางคนมันถามไงว่าทำทำไมมึงมึงได้ตังค์กันเหรอ มึงมึงได้ชื่อเสียงเหรอผมก็ตอบว่ากูจะเอาชื่อเสียงไปทำไมวะในเมื่อกูเป็นนักร้องนักแสดงแล้วชีวิตกูก็ไม่ได้ตกอับแล้วกูก็รู้จักเมเนจในการใช้แล้วกูจะมาเอาอะไรตรงนี้ แล้วถ้าเขาคิดแบบว่าอ๋อไม่พวกนี้สร้างภาพโอ้โหเราก็จะน้อยไอ้พวกนี้ทำแบบโทรกล้องอะไรเงี้ยทำไมจะต้องเป็นข่าวนู่นนี่นั่นโอ้พอเราฟังแล้วแม่งโอ้ยแม่งปวดหัวว่ะผมก็คือปุถุชนธรรมดารักโลภโกรธหลงมีความทุกอย่างแต่ทำให้เราแบบลดลดดีกรีอ่ะความที่เราอยากจะทำลงไปแล้วมันก็ทำให้เราตกท้องช้างแล้วสุดท้ายมาตอบโจทย์โอ้ยกูเสียเวลากับสิ่งพวกนี้กับคนที่เขาไม่ได้ทำแบบนี้นั่นเราตอบโจทย์ของใจตัวเองดีกว่าตัวผมอ่ะไม่ได้ทำเพื่อให้คนอื่นมาชื่นชมหรือว่าทำให้คนรู้สึกต้องมาอวยแต่ทำทั้งหมดคือเพราะว่าถ้าเวลากูตาย ก็จะมีคนมาช่วยเก็บกู เอาคิดแค่นี้ตัวผมอะรู้ว่าอยากจะอะไรวัฏจักรในโลกมันก็คือตายเหมือนกันเกิดแก่เจ็บตายเพียงแต่ว่าก่อนตายแต่ละคนอะ ต้องมีหน้าที่อะไร แล้วไปทำอะไรคนที่ ดี จนไม่มีใครติเลยอ่ะก็คือคนที่แม่งไม่ทำอะไรเลย
ก็จริงก็จริง
ก็นั่นก็ปล่อยเข้าไป
เขาถึงไม่เข้าใจจิตใจของคนแบบนี้ไงเพราะทั่วเขาเขาไม่เขาไม่มี
มันอ่อนไหวด้วยนะไอคนที่ทำ
ไม่ได้ว่านะอันนี้พูดจริงๆคุณจะไม่เข้าใจหรอกคนที่แบบไปขับมอเตอร์ไซค์ปลูกต้นไม้เป็นล้านต้นหรือหรือคุณคุณจะไม่เข้าใจหรอกคนที่เขาแบบเอาเวลาตัวเองเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงไปช่วยคนอื่นทั้งที่ไม่ได้อะไรเนี่ยไปเก็บนู่นเก็บนี่ทำอันตรายสารเคมีตกเขา
แล้วก็ไปมองผู้แม่งอยากได้ชื่อเสียง
อะไรอย่างเงี้ย
ไอ้นี่
คุณจะไม่มีวันเข้าใจเพราะเพราะคุณไม่เคยยื่นมือไปช่วยใคร
ก็ให้เขา
บัวมีสี่เหล่า
ก็ให้เขาอยู่ในมุมที่เขาอยากจะเป็นก็จบฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยมีไฟเป็นของตัวเองแล้วก็อย่าเอาคำพูดของคนที่เขาดูถูกเหยียดหยามหรือว่าใส่คล้ายต่างๆเนี่ยให้มองแค่ว่าเป็นเหมือนขี้เถ้าที่คอยมากบแต่มันดับเราไม่ได้ ใช่ป่ะอย่าขี้เถ้ามันก็มาลายไปเราจงเป็นไฟที่ดีต่อไป
อืม อืม
แล้วผมขอบคุณด้วยนะขอบคุณพวกเหล่าบรรดาอาสาสมัครทุกประเภท
ใกล้ๆใกล้ๆ ทีมเรา
อ่าอ่าอ่า
ในโลกนี้
เออ
ที่กำลังช่วยเหลืออยู่
ครับ
ขอให้คุณมีกำลังใจอย่าไปท้อแท้
อืม
ใครจะว่าเรายังไงเราสู้ต่อไปครับ
ให้กำลังใจอาสาทุกคนนะครับที่ช่วยเหลือกันอยู่นะทั่วโลกเลยไม่ใช่แต่ในประเทศไทย
ในทุกสาขาอาชีพนะอาสามีเยอะมากไม่ใช่เฉพาะแบบกู้ชีพกู้ภัยนะยังมีคำว่าอาสามันกว้างมากแต่ถามว่าในเรื่องพลังงานลิขิตพลังงานต้องดูแลเรามีการพิสูจน์ทราบจากหลายครั้งในเหตุการณ์หลายๆอันที่มันแม่งแบบ
ครับ ครับ
โอ้โหแม่งน่ากลัวเว้ยมันรุนแรงเว้ยโอกาสความเสี่ยงแม่งร้อยเปอร์เซ็นต์เว้ยนู่นนี่นั่นไง
เวลาที่เราปฏิบัติงานในฐานะกู้ภัย
ใช่แล้วพอเราบอก เฮ้ยแล้วมันรอดมาได้เว้ยมันผ่านมาได้แต่ในมุมอื่นของคนอื่นทีมอื่นทำไมเดี๋ยวบาดเจ็บเดี๋ยวนู่นนี่แต่เราไม่เป็นไรเว้ย
อืม
หลายครั้งเกือบทุกครั้งที่ที่คิดว่าในหน้างานนั้นเนี่ยแม่ง
อืม
กูว่างานนี้กูมีเจ็บแน่เลย ถูกป่ะ
เออ
คือทุกคนมันมันฟ้องเลยอย่างสารเคมีมาเนี่ย สารเคมีไม่เลือก
ไอ้ล่าสุดเนี่ยเหรอ
ว่าจะเข้าจมูกใครเออ
ไอ้ล่าสุดเนี่ยเหรอไอ้บ้านค่ายนะบ้านโอ้ได้รุนแรง
ใช่ นี่แหละกูอยู่ต้นกำลังจะกินข้าวกล่องแม่งระเบิดบุ้ม
นี่รุนแรง
ถอยออกมาก่อน
โอ้ยเมื่อกี้ไฟมันมันเหมือนว่าเหมือนกับ
มันระเหยมา
เออเหมือนมันระเหย
อ๋อตอนแรกไงที่มีเสียงแบบเหมือนมีคนฉีดน้ำอ่ะ
เออโหแม่งร้อนวูบมานี่เลยอ่ะ
โอ้โห
นั่นแหละคือแต่เราอะพูดในมุมที่ว่าในทีมหรือว่าในตัวเราเนี่ย
เออ
เราอะภาวนาขอเสมอว่าเฮ้ยการที่เรามาช่วยเขาเนี่ยขอให้ทีมเราปลอดภัย
อืม ครับ
ด้วยพลังงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยขอให้เราแบบไม่ได้รับบาดเจ็บหรือแม้กระทั่งเกิดอุบัติเหตุปุ๊บที่มันน่าจะเจ็บแม่งก็ไม่เจ็บ
อืม อืม อืม
เดินใส่รองเท้าบูทลุยถังเคมีใหญ่ๆเดินมารองเท้าแม่งขาดโดนบาดอะ
อืม
ไม่ถึงเนื้อ
อืม
หรือลื่นล้มก็ไม่ได้เป็นไรแต่ในมุมอื่นในเหตุการณ์เดียวกันคนอื่นนี่มัน
อืม อืม
จมไป
เละเทะบาดเจ็บ
เออไอเป็นเลือดนู่นนี่นั่นไงแต่ก็ดุ่มๆเข้าไปก็ดับไฟก็ไม่มีใครเป็นอะไรจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าเราทีมเราเก่งนะแต่เราพูดในมุมของพลังงานก่อน
โอ้โห โอ้เออเออ เออ
พลังงานมันน่ะจะสั่งสอนให้เราอ่ะเป็นระบบความคิดเรื่อยๆแล้วมันก็จะบอกว่าเหมือนเป็นนิสัยของเราอ่ะ
ครับ
สู้เลย
อืม
อย่าเพิ่งสู้
อืม
ถอย
อืม
มันจะเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเรียกว่าประสบการณ์
อืม ทุกอย่างถ้าอธิบายทางวิทยาศาสตร์ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งอืม
ฉะนั้นน่ะความเชื่อใครความเชื่อมัน
ครับ
เราก็เลยยึดตรงจุดนี้
ครับ
หรือว่าการพิสูจน์ทราบหลายๆอย่างว่าเฮ้ยมีจริงไหมอย่างถ้ำหลวงอย่างเงี้ย
อืม อืม
ขึ้นไปบนผาหมีซอยห้า
อืม
ขึ้นไป ระหว่างนั้นกำลังไต่ลงไปเรื่อยๆปุ๊บ
ไปด้วยไหมไปด้วยกันไหม
ลมพายุพัดเมฆมาโอ้โหถ้าเกิดแม่งฝนตกเนี่ยไอ้น้องที่อยู่สองคนในรูถ้ำเนี่ยเดี๋ยวแม่งต้องน้ำท่วม
อืม
ยกมือไหว้เลยจุดธูปขอให้เมฆเนี่ยหยุดอยู่ตรงนั้นนะขอเสด็จเตี่ย
เออ เออ
เมฆที่วิ่งมามันหยุดแค่ตรงนั้นอะ
อืม
แล้วไม่ใช่แค่ครั้งเดียว
อืม
เออหรือแม้กระทั่งหลายๆอย่างมันเป็นทรายสัญลักษณ์ที่
อืม
ที่บ่งบอกว่า เหมือนเหมือนกับอะไรวะมีผู้ใหญ่คุ้มครองอ่ะ
อืม
เออแบบว่าเฮ้ยมึงไปทางนี้ดิ
ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีผู้ใหญ่คุ้มครองมีพลังงานคุ้มครอง
อ่ามีพลังงานผู้ใหญ่คุ้มครองอ่ะ
มีแบ็คมีแบ็ค
อ่าว่า
อืม
อย่างที่เล็กบอก
ครับ
เฮ้ยแม่งก็แปลกดีนะ
เออ
ทำไมอ่ะพลังงานอ่ะหรือว่าโดนจิตโดนใจให้เรามายืนตรงจุดนี้วะไอ้ที่น้ำยังไม่ท่วม
เออ
แล้วอยู่ดีๆน้ำก็ท่วม
เออ
หรือโดนจิตโดนใจเฮ้ยเร่งฝึก rescue ในเรื่องของ ตึกถล่มนะคนติดใต้ดินเราไม่รู้ว่าจะต้องมีหรือไม่ต้องมีแต่หลังจากนั้นพอฝึกเสร็จอาทิตย์หนึ่งมี
เออ เออ
เฮ้ยลองฝึกเดินป่าซิว่า rescue ขนของขนาดนี้แล้วมีเฮลิคอปเตอร์ตกในป่า
อืม อืม
ไกลเข้าไปประมาณนี้เนี่ยเราจะ search and rescue เราต้องเตรียมอะไรบ้างฝึกเสร็จเรียบร้อย
อืม
ก็เกิดเหตุการณ์
เหมือนเรารู้ล่วงหน้า
คือต้องบอกบอกในข้อนี้ว่าที่เรากำลังกระทำกันอยู่เนี่ยเราถึงไปตามพลังงานลิขิต
อืม
เพราะในเมื่อเราเป็นผู้ถูกเลือก
ครับ
ให้ให้ทำในภารกิจนั้นๆเนี่ย
ครับ
พลังงานต้องดูแลเรา
แล้วก็เฮ้ยเราก็ test ของพลังงานเฮ้ยถ้าสมมติอย่างที่ผมลองเฮ้ยพลังงานไม่มีจริงไหมวะคนกำลังจะตายเนี่ย แล้วอยู่ต่อหน้าเราอะ
อืม
มันเป็นพลังงานอะไรวะวิทยาศาสตร์เขามีคำตอบอะไรก็แล้วแต่
เออ
มันก็จะมีทั้งเชื่อและไม่เชื่อ
ครับ
เพ้อเจ้อทั้งมโนทั้งงมงายแต่ผมคิดว่าในเมื่อถ้าเราเกิดมาเราต้อง
อืมเออ
test
เอออืม
ลองซื้อหายใจดูสิตอนนี้เขาเฮือกสุดท้าย เฮ้ยแม่งมีลมเว้ยมีมันเหมือนเป็นลมแต่ มันไม่ใช่เป็นลมมันเป็นก๊าซเหมือนระเหยเข้ามาจากจมูกเขาแล้วเข้าตัวเรา
เฮ้ย
แล้วก็ ตายชัดดาว
คนตายมีที่ไหนไปนั่งสูดหายใจ ขณะที่เขา
เฮือกสุดท้าย
จะเฮือกสุดท้าย <laughs> สูดแล้วรู้สึกอะไร
มันก็รู้สึกว่าเหมือน ตอนที่เขาเฮือกเฮือกเฮือกแล้วเราก็ลอง พอก็ มันก็เหมือนเป็นไอเย็นๆออกมา
เหรอ
เขาเราก็แบบมันก็เหมือนฟืดขึ้นมาอย่างเงี้ยออกจากจมูกหรือทวารเขาทั้งหมดอะแต่ออกเราอยู่ตรงหน้าเขาอย่างเงี้ย
เออเออ อืม อืมอืม อืมอืม
ฟืดเข้ามาเข้ามาในจมูกเรา แล้วก็ดับ
อืม
พอดับปุ๊บสิ่งที่เราเห็นก็คือตาเขาที่เป็นวาวอะ
อืม
ไม่มีวาวตา
หม่นไปเลย
มันจะไม่เหลือ
ความเงาของตามันจะเป็นเหมือนสีด้านอ่ะ
จะหม่นมันมันไม่ได้วืดเลยมัน shutdown เลยฟึบที่ผมเห็นนะ ชึบ shutdown เลย ทุกอย่างจะถูก stop หมดเลย
อืมอืม
เอ้ยนั่นคือพลังงานนี่หว่า
เออ
มันคือจะเรียกเป็นไฟฟ้าหรือว่าเป็นประจุ
อืม
สุดท้ายก็ได้ที่ทุกคนอ่ะมันจะมีแบตเตอรี่ของแต่ละคนแต่แม่งสุดท้ายแม่งแม่งปล่อยทิ้งฟึบ
อืม อืมอืมอืม
ไปเลย
อืม
ร่างกายเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยที่เป็นแบบสัมผัสได้เนี่ยก็คือร่างกายของมนุษย์ที่มองด้วยตาเปล่า
อืม อืมอืม
แต่ไอตัวขับเคลื่อนที่แม่งเป็นพลังงานเนี่ย ถ้าไม่มีมันอ่ะก็คือตาย
เป็น จิตวิญญาณได้ไหมพลังงานที่ว่าเนี่ย
อยู่ในตัว
มันอาจจะมันอาจจะตีความหมายไปได้หลายรูปแบบถูกไหม
ก็เราเรียกว่าเป็นวิญญาณ
อ่าบางคนเรียกว่าวิญญาณ
อ่า
บางคนเรียกว่าจิตดวงจิตของมนุษย์มนุษย์เนี่ยประกอบด้วยร่างกายคือขันธ์ถูกไหม
อืม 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 อืม
แล้วก็ประกอบด้วยดวงจิตถูกไหมในทางพุทธเราคิดอย่างนั้นพอร่างกายขันธ์เนี่ยดับขันธ์ลง
อืม อืม อืม
จิตก็ออกไป
ใช่
นะไอ้วืดนั้นนะถูกไหมวืดนั้นก็คือพลังงาน
ใช่นั่นก็คือ ใช่เขาถึงบอกว่าถ้าพลังงานวืดสุดท้ายเนี่ยออกไป
อืม จะไปดีไปไม่ดีอืม
จะไปดีไปไม่ดีไปแบบอาฆาต
อืม
ไปแบบว่าห่วง
อืม
ไปแบบละทิ้งแล้ว
ครับ
คุณรู้ไหมว่าคนเราเนี่ยทำไมว่าคนรักกันคู่กันเวลาคนหนึ่งตายอีกคนหนึ่งอ่ะ
อืม
อีกไม่นานก็ตายที่เขาเรียกคำว่าตรอมใจตาย
อืม อืม เป็นอย่างนั้น
เออแต่คุณบอกอุ้ยแม่งไม่มีอยู่จริงหรอกก็คุณอยู่ในยุคของคุณคุณอยู่ในมุมของคุณเพราะคุณไม่เคยเจอรักแท้
ถูก อืม ผมเคยเห็น
คุณไม่เคยเจอความสูญเสียหรือสิ่งที่เขาเรียกว่าความเจ็บปวดขั้นสูงสุดจนต้องร้องขอ
อืม
และฟีลลิ่งของคนที่มันดาวสุดตอนนั้นมันคืออะไร
อืมอืม เจ็บปวด
คุณเคยรู้ไหมล่ะ
อืม
เรานั่งอยู่กับเขา
เออ
ขาขาดสองข้างหน้าแบบมีเวอะจากไอเนี้ย
อืม
แล้วสิ่งที่เขาพร่ำพรรณนาเพ้อรำพัน
อุบัติเหตุรถยนต์ อุบัติเหตุอืม
คุณรู้ไหมสิ่งที่เขาพูดคืออะไร
พูดเลย
ถ้าเป็นภาวะของผู้นำครอบครัว
อืม
ลูกเขาจะอยู่ยังไง เมียเขาจะอยู่ยังไง
ห่วง
ถ้าเขาเป็นอย่างนี้
อืม
พอเจอผู้หญิง ที่เห็นแฟนที่ตัวเองรักกำลังจะตายแล้วอยู่บนรถเขาพูดอะไร
อืม อืม
เขาคิดอะไรอยู่
อืม
และถ้าคนแต่งงานกันไปแล้วเห็นในสิ่งนี้คนรักจากลาเขาเป็นยังไง
อืม
คนแก่คนเฒ่าที่อยู่คบกันมานานแล้วคนหนึ่งต้องจากลาเขามีฟีลลิ่งยังไง
อยู่มาห้าสิบปีหกสิบปีอืม
ผมไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะแต่ผมกำลังเล่าประสบการณ์ในสิ่งที่ก็กูเจอมาแบบนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟัง
อืม อืม
ว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆ
อืม
แล้วมันมีความรู้สึกแบบนี้จริงๆโควิดเนี่ย
เคยเห็น อืม
ผมก็ที่เราเห็นกันที่ในข่าว
อืม
พี่น้องสามคนแก่กัน และนั่งตายบนโต๊ะอีกคนนอนตาย
อืม
แต่อีกคนนึงนั่งอยู่
อืม
เพื่อเห็นการตายของพี่น้องจากโควิด
อืม
สองวันถึงจะรู้
บอกใครไม่ได้
สองวันถึงจะบอกคนอื่นได้ว่า น้องพี่ตัวเองตายแต่ตัวเองนอนมองได้แค่นั้นอ่ะแต่นั่งนั่งตายอยู่บนโต๊ะอีกคนนึงนอน
ทำ ทำอะไรไม่ได้
จะ
นอนตาย
ก็มันเป็นสัจธรรมก่อน
นี่ที่ไหนเหตุเกิดที่ในกรุงเทพ
ในกรุงเทพนี่แหละ
ในกรุงเทพเนี่ยแหละ
เหรอ
คือตอนโควิดมันมันเป็นบททดสอบที่เราได้เห็นอะไรมากมายนะ พิธีกรรมต่างๆที่เคยวาดไว้ว่าถ้าเกิดคนที่มีมั่งมีสีสุขร่ำรวยเวลาตายต้องอยู่ร้อยวันเจ็ดวันสามวันคนนู่นนี่
อืมอืม อืม อืมอืม
สุดท้ายรับศพเช้า บ่ายสามเผาเก็บเรียบร้อยญาติมาสามคน
อืม กลัวติดเชื้ออะไรกันตอนนั้นเนอะ
พฤติกรรมเปลี่ยนไปจากสถานการณ์ได้ฉะนั้นเนี่ยอย่าไปยึดติด
อืม อืม อืม
โลกเนี่ย เราอะที่เป็นมนุษย์สร้างกฎและเกณฑ์ขึ้นมาเอง
อืม
ด้วยคำว่านามสมมุติมากมายแต่พอสุดท้ายปุ๊บเนี่ยแม่ง ไม่เห็นจะมีอะไรไม่เห็นผิดต่อศีลธรรมหรือกฎอะไรเลยอะทำไมทำได้วะก่อนหน้านั้นไม่ได้ต้องนู่นนี่นั่นแต่พอโควิด
เออ อืม อืม
เฮ้ย
ทำได้
ได้หมดเลย
ยกเว้นได้หมดอืม
ใช่ไม่ต้องเห็นหน้าไม่ต้องเปิดไม่ต้องมีญาติโกโหติกามาเผา
อืม อืม
แล้วเหลือกระดูกยังไม่กล้าเก็บเลยบางที
ไม่ต้องเป็นญาติพี่น้องก็สามารถมาอุ้มศพได้ทำนู่นทำนี่แทนได้หมด
ได้ ใช่
เออ
นี่คือในมุมหนึ่ง
ผู้ที่อยู่
อืม
ที่มีลมหายใจ
อืม
นับจากนี้ไปลมหายใจของข้าพเจ้าไม่สามารถช่วย
อืม
ลมหายใจอื่นๆได้แล้วลมหายใจอื่นๆต้องทำหน้าที่ตัวเอง
อืม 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 อืม
ไปประสบพบเจอด้วยตัวเอง
ครับ
ข้าพเจ้าได้ไปแล้วคือดับศูนย์ฟุ่ม
เออ
ที่เหลือก็ต้องทำตามนั้นไปบางคนก็เชื่อว่าของวิบากกรรม
เออ เออเออ เออ
นู่นนี่นั่นแม้กระทั่งเรื่องของพลังงานจริงๆผมมาออกรายการพี่ผมอยากจะคุยเยอะแยะมากมายอยากจะพูดในสิ่งที่มันเนี่ยแต่สุดท้ายอ่ะ มันก็ได้แค่จุดเสี้ยวหนึ่งเพราะพลังงานมันบอกว่าทุกคนอ่ะ
อืม
ต้องมีขีดจำกัด
อืม
แม้กระทั่งตัวผมจะพูดอะไรบางครั้งมันอาจจะสับสนทำให้ error สัญญาณมันเพี้ยนเพราะว่าเขาต้องการแค่สื่อสารแค่ตรงนี้
อืม อืม
บางคนอ่ะส่วนใหญ่มักจะอยากได้คำตอบที่จากหนึ่ง สอง สาม สี่จนจบเลยอ่ะ
อืม อืมครับ
จริงๆแล้วก็เหมือนกับมันไม่ได้หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองอย่างเดียว
อืม อืม
มันยังมีสมการอื่นมากมายที่ทำให้เกิดตัวเลขสองขึ้นมาได้
ที่คุณบอกว่าพลังงานมนุษย์ต่างดาวเนี่ยเขาบอกว่าเป็นตัวเลขหมดแล้วก็ตัวเลขของพวกมนุษย์เนี่ยเป็นเลขฐานสองถูกไหม
ใช่ ใช่ครับ
อ่า
คือในระบบความคิดเหมือนที่เราพูดเนี่ยบางครั้งมันไม่ใช่แบบว่ามันจะต้องสรุปตามนี้การแยกได้เลขสอง
เออ เออ อืม
มันยังเอามาหารมาคูณมาลบมาหาลากรูทแรงแตงไปหมดเลย
อืมอืม อืมอืม อืม
ฉะนั้นเนี่ย มันมีความหลากหลายที่สวยงามที่เกิดขึ้นที่จะได้คำตอบนั้นๆสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันไม่ใช่คำตอบที่ถูกที่สุด
ครับ เออ ครับ
แต่มันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่เราสามารถนำเสนอพูดคุยกันได้
นะเพราะฉะนั้นความเชื่อเหล่านี้แม้แต่เล็กกับใหญ่ก็ยังไม่ได้มีคำตอบให้เราได้อย่างชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์
ชัดเจน
ว่ามันคืออะไรแต่นี่คือสิ่งที่พวกเขาได้สัมผัสและได้เจอและได้นำมาช่วยผู้คนและได้นำมาพูดคุยกัน
อันไหนโอเคสำหรับท่านท่านก็หยิบแล้วเอามาดู
อืม อืม ครับ
ถ้าอันไหนไม่ใช่ท่านก็วางไว้
ก็
เนี่ย
และทิ้งมันไปเรามาแชร์กันได้
นะ อ่าเรามาแชร์กันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเคารพการตัดสินใจของทุกท่านนะ
ครับ
อ่าอยากคิดเห็นอะไรหรือว่ามีข้อเสนอแนะอะไรหรือมีสิ่งที่นอกเหนือจากนี้ที่เราไม่ได้พูดถึงหรือที่เรายังมีความรู้ไม่ถึงแล้วท่านมีความรู้
มากกว่า
ท่านอยากจะแชร์
ก็ได้
ก็ได้
โลกนี้คือการเรียนรู้
เอฟ ซี ของเราเนี่ยมีทั้งพระ <laughs> นักวิชาการ
ครับ
นะอาจารย์มหาวิทยาลัยทุกคนนะมีความรู้ความสามารถมากมายบางท่านเนี่ยแชร์ข้อมูลมาที่เป็นประโยชน์มากเลยนะพี่หนุ่มเนี่ยอ่านทุกอันแต่บางทีเนี่ยไม่มีเวลาตอบเพราะว่าเป็นพันๆคอมเมนต์แต่ว่าอันไหนที่สำคัญเนี่ยพี่ก็จะเข้าไปตอบบอกว่าขอบคุณสำหรับข้อมูลอันนี้เป็นข้อมูลที่ดีมากและพี่เชื่อว่ามันจะไปต่อยอดให้กับคนที่ดูดูแล้วคิดตามแล้วอ่านแล้วบางทีเขามีคำถามว่าเฮ้ย
ใช่ ใช่ ครับ เอ๊ะมันเป็นเอ๊ะอ่า
เรื่องนี้ อะเอ๊ะอะไรเอ๊ะอะไรฟังเล็กใหญ่ก็ได้แบบนี้แล้วนำองค์ความรู้ของเล็กกับใหญ่เนี่ยไปเชื่อมโยงแล้วก็ไปเชื่อมโยงเชื่อมโยงเชื่อมโยงมันก็เป็นการต่อจิ๊กซอว์ให้ภาพต่างๆมันสมบูรณ์มากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า
แล้วได้คำตอบจากนี้
เอฟ ซี เนี่ยสนใจอยากจะติดตามเรื่องราวของเล็กกับใหญ่นะที่ออกมาไลฟ์สดบางทีก็ทอล์กหรือบางทีก็ไปพบเจอเรื่องราวประสบการณ์ที่น่าสนใจในลักษณะแบบนี้ก็ติดตามได้ที่ไหนฮะ
ก็ในช่องฝันดีฝันเด่นดีเดย์นะครับก็ช่อง
ครับ
วี หก ที วี
ครับ
ก็จะเป็นการพูดคุยของฝันดีฝันเด่นบางอาทิตย์ก็มีใหญ่บ้างบางอาทิตย์ก็ไม่มีใหญ่บ้างแล้วแต่ว่าอาจจะติดภารกิจอะไรแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีทุกวันพุธ
ครับ อืม ครับ ครับ
แต่ยังไงก็อยากจะ ให้ไปลองฟังดูมันก็เป็นประสบการณ์แล้วก็ทัศนคติมุมบวกหรือว่ามุมลบบ้างหรือว่าในสิ่งที่ต่างๆที่เกิดขึ้นจากชายสองคน
ครับ อืม อืม ครับ อืม
ที่จะมาเล่าให้กันฟัง
อืม ครับ
แต่ยังไงเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณรายการมากเลยนะครับของพี่หนุ่มคงกระพัน
ครับ ครับ
ที่ให้พวกเราทั้งสองคนมา
ยินดีมากๆเลย
ที่เรามาทั้งหมดเนี่ยก็เพราะว่าหนึ่ง รายการของพี่หนุ่มช่องของพี่หนุ่มเนี่ยมีคนติดตามหลายล้านคน
ครับ
ก็คิดว่าจะเป็นช่องทางหนึ่งที่เป็นการเชื่อมต่อจิ๊กซอว์
ครับ
ที่จะให้ว่ายังมีกลุ่มคนอีกมากมายนอกจากฝันดีฝันเด่น
ครับ
ที่มีในเรื่องของอะไรการช่วยเหลือคน
ครับ
หรือเรียกว่าพลังงานที่นอกเหนือจากธรรมชาติหรือเหนือจากธรรมชาติขึ้นไป
ครับ ครับ
หรือความเชื่อความศรัทธา
ครับ
และความรักที่มีต่อกัน
ครับ
แล้ววันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีความบังเอิญไม่มีในโลกที่เราได้มานั่งพูดคุย
ฮะ ครับ
และก็รู้สึกยินดีแล้วก็ไม่รู้สึกว่าเหนื่อยอะไรทั้งสิ้น <laughs> รู้สึกแฮปปี้มากที่เรา
คุยกันนานมากเลย
เรามาคุยกับพี่อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็หวังว่าให้รายการพี่เนี่ยมีคนติดตามเยอะๆ
ครับ โอ้ขอบคุณมากครับ
แล้วก็แบ่งส่วนหนึ่งเนี่ย
ครับ
มาตามฝันดีฝันเด่นดีเดย์บ้างแค่นั้นเอง
<laughs> โอ้แน่นอนแน่นอนเพราะว่าได้แนะนำกันแล้วนะครับแล้วก็ได้รู้จักตัวตนของฝันดีฝันเด่นมากขึ้นก็ต้องขอบคุณนะแรงบันดาลใจดีๆเรื่องราวดีๆที่ได้แชร์ให้ฟัง
ครับและอีกอย่างหนึ่งท้ายสุดเลยของเราเนี่ยก็คือต่อให้พวกเราจะดูเป็นคนตลก
อืม
เฮฮาเหมือนคนไร้สาระอะไรก็ตาม แต่ก็ไม่เคยเบียดเบียนเพื่อนมนุษย์
อ่า
นะครับแล้วก็บางอย่างน่ะมันก็ฉาบไปด้วยหน้ากาก
อ่า ครับ
เพื่อ บางครั้งไม่อยากให้ใครมาเห็นตัวตนที่แท้จริงของเรา
อืมอืม
เพราะอยากให้เขาเห็นในตัวตนที่โลกปัจจุบันมักจะชอบต้องการ
ครับ
มากเสียกว่า
ก็คือความสนุกสนานความบันเทิง
ใช่
แต่ก็ไม่ได้เฟกไม่ได้เสแสร้งเพียงแต่ว่า
วาไรตี้อืมอืม อืม
เรารู้จักในหน้าที่
เรียนรู้ที่จะใช้
อืม
เวลานะแต่จริงเป็นคน อย่างเงี้ย
วันเวลาเปลี่ยนไปด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวนี้เราพอโตขึ้น
ระยะเวลามันจะทำให้เราเปลี่ยนแปลงแต่สิ่งหนึ่งที่ผมบอกได้เลยว่าสองคนไม่เคยเปลี่ยนแปลงอ่ะ
อืม อืมอืม อืม
ก็คือไม่เคยคิดทำร้ายใคร
อืมการให้ที่เราทำมาตลอดเนี่ยทุกคนเห็นแล้วพี่เชื่อว่าหลังจากที่แรกๆเราเห็นโอ้ยสร้างภาพคนบ้าอะไรจะสร้างภาพมาเป็นสิบสิบปีนะคุณลองไปสร้างภาพดิลองไปแกล้งทำอะไรกวาดถนนน่ะหน้าบ้านหน้าหมู่บ้านตัวเองอ่ะ
แต่ถ้าวันวันหนึ่งที่เราไม่ได้
ทำได้ยี่สิบปีก็เก่งอ่ะอ่ะ
วันหนึ่งถ้าเราไม่ได้สร้างภาพแล้วอะแล้วเราเราหายไปอะ
อืม อืม
ก็คืออะไรรู้ไหม
อืม
เราหมดตังค์แล้ว เราต้องไปทำมาหากินจนเต็มที่ไม่มีเวลา
<laughs> เพราะเราเพราะเราใช้ตังค์ตัวเองเนี่ย
เพราะเราไม่มีเวลาที่จะมาช่วยคนอื่นแล้วเพราะเราหมดแล้วเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
แค่นั้นเอง
นะ ครับก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะฮะเล็กกับใหญ่มากๆเลยแล้วกับความเสียสละทั้งกำลังทรัพย์กำลังร่างกายจิตใจที่ช่วยเหลือผู้คนต่างๆมากมายนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆที่วันนี้มาแชร์เรื่องราวให้กับเรานะครับ
ครับ
ครับผม
ก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่
แล้วมีโอกาสเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันอีกนะ
ครับผม
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ